เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันอีกเช่นเคยนะกับอยู่เกม Dragon Ball DOKKAN Battle กันอีกเช่นเคยแน่หุบยิ้มไม่ได้อีกแล้วแน่นอนนะครับก็หุบยิ้มไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละกับการที่เราได้เห็นกันสักทีนะกับตัวละครที่เรารอคอยนะก็คือการ EZA สำหรับตัวละคร 7 ปี part ที่ 1 นั่นเองนะครับก็แน่นอนว่าเกมเนี่ยมาได้ทำการเอาตัวละคร part 2ไป EZA ก่อนนะซึ่งก็คือโกคูไคโอเคนแล้วก็เบจิต้าลิงยักษ์นั่นเองซึ่งก็หลายๆคนก็น่าจะเห็นแล้วว่าก็เก่งนั่นแหละไม่ได้แย่มากแต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคกันทั้งคู่ไปเลยทีนี้ก็ถึงเวลาของตัวละครไฮไลท์เด็ดอย่าง 7 ปีแล้วนั่นเองนะก็เรียกได้ว่ามันเป็นคู่ที่ไฮสุดๆตั้งแต่ฉลองปีมาเลยนั่นเองนะก่อนจะถึง 10 ปีอ่ะก่อนหน้านั้นมันน่าจะไฮที่สุดแล้วแหละไม่รู้ใครไฮไม่ไฮแต่ผมไฮโคตรๆ <laughs> มาเริ่มกันที่ความสามารถกันเลยกันละกันนะเริ่มกันที่เจ้าลิงก่อนเลย lead skill นะแน่นอนว่า lead เนี่ยเราเคยคุยกันมาก่อนนะว่า lead 200%เนี่ยเวลามันอัปเกรดมามันจะอัปเกรดยังไงเนาะสงสัยเหลือเกินนะก็ได้รับผลสรุปแล้วนั่นเองนะว่าจุดที่เพิ่มมาก็คือคีย์บวก1นั่นเองนะแถมเพิ่มมาในจุดที่เป็นของ cat เพิ่มเติมนั่นเองนะก็เท่ากับว่าถ้า full lead ของตัวละคร 7 ปีเนี่ยหรือตัวละครเป็น 200% ในอนาคตอาจจะเป็นแบบนี้ก็ถ้า full lead ได้คีย์บวก4 all stat 200%นั่นเองนะครับก็ถือว่าอนาคตก็น่าจะเป็นแบบนี้เหมือนกันสำหรับพวกตัวละคร lead 200นะคาดเดานะเป็นข้อมูลที่ไม่แน่นอนนะถือว่าเดาไว้ก่อนตอนที่ passive ที่ได้รับการอัปเกรดนะฮะเมื่อเข้า turn มาก็จะมีแอนิเมชันเปิดตัวสุดเท่หลังจากที่แอนิเมชันทำงานก็จะได้รับลด damage 77% แล้วก็เบิ้ลไม้ตาย 1 ครั้งเป็นระยะเวลา 1 turn และมีคีย์บวก2ให้ Attack Defense เพิ่มอีก 100% และ guard all เป็นระยะเวลา 7 turn หลังจากนั้นเป็น passive ติดตัวนะฮะก็จะมี Attack Defense ตั้งต้นที่ 200% ทุกบอลที่เก็บจะได้คีย์เพิ่มอีก 2 ทุกบอลที่เก็บเนี่ยก็จะได้ Attack Defense เพิ่มอีก 10% สูงสุดที่ 77% ต่อจำนวนบอลที่เก็บ ทุกๆบอลรุ้งที่เก็บก็จะได้รับโอกาส critical อีก 10% ตามจำนวนบอลรุ้งที่เก็บเมื่อโจมตีมีคีย์มากกว่า 17 ก็จะเบิ้ลไม้ตายทีนึง แล้วก็ถ้ามีมากกว่า 20 ก็จะตีทะลุสีแล้วก็เบิ้ลไม้ตายอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าไม่ได้อัปเกรดมายาวเวอร์วังแต่ก็เห็นถึงคุณภาพในการใช้งานนั่นเองนะครับแน่นอน เราเคยคุยกันว่า 7 ปีเนี่ยกลัวว่ามันจะ stack ไม่ทันหรือเปล่าแล้วก็ไม่สามารถยืนในตำแหน่งหนึ่งได้เอามาเล่นแรกๆอาจจะวุ่นวายนิดนึงก็กลายเป็นว่าเขาอัปเกรดตรงนี้มาได้อย่างดีงามเลยนั่นเองครับเพราะว่าใน turn แรกเนี่ยมี reduce 77% มาให้ทำให้ turn แรกนั้นอึดโคตรๆและยังไป buff ในเรื่องของการ์ดนะเพราะว่าเดิมทีเนี่ยมันมีการ์ดแค่ turn เดียวทำให้มัน turn แรกมันพอได้ turn ถัดไปมันพร้อมที่จะตายแล้วนั่นเองแล้วก็กลายเป็นว่า turn แรกเนี่ยถึกโคตรๆเพราะมีการ์ดให้แล้วก็ 77% จากการลด damage เท่ากับว่า turn แรกเนี่ยตีไม่เข้าแน่นอนและแถมการ์ดเป็น 7 turn และทำให้ระยะยาวก็เล่นได้ดีมากๆด้วยนั่นเองแล้วก็มีมาเสริมในเรื่องของการเก็บบอลนะฮะก็สูงสุดที่ 77% ต่อจำนวนบอลเท่ากับว่าเราเก็บมากสุดได้ประมาณ 8 ลูกตรงนี้ก็ดีทำให้ตั้งต้นของมันที่แบบว่าเรามี Defense Attack เท่าไหร่มันก็จะมากขึ้นไปด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ส่งผลเรื่องของการเก็บบอลก็ทำให้ได้ไม้ตายได้ง่ายมากขึ้นในจุดที่ buff มาอีกนั่นก็จะเป็นเรื่องของการลดเรื่องของคีไอเรื่องของ critical ที่ผมตัดออกไปก่อนแล้วกันนะเพราะเรื่องนี้ไม่ได้สำคัญมากเท่าไหร่ไอที่สำคัญคือตรงนี้เลยฮะในต้องเรียกได้ว่าพอมีคี17ก็จะเบิ้ลทีนึง20เบิ้ลอีกทีทีทะลุสีตรงนี้มัน buff มาจากเดิมแบบมากเลยเพราะว่าเดิมทีเนี่ยกว่าจะได้เบิ้ลไม้ตายเนี่ยเราต้องมีคี20แถมคี24เนี่ยได้แค่ทะลุสีก็เลยดูไม่ค่อยเป็นประโยชน์ตรงเนี้ยผมเคยคุยกันในไลฟ์มาก่อนแล้วว่า มันน่าจะมีเบิ้ลเพิ่มอีกสักทีหนึ่งไหมหรือว่าสัก2ทีหรืออะไรต่างๆไหมเพราะว่า อย่างโกนาเมกที่เป็น EZA มาเนี่ยมันได้เบิ้ลทั้ง 2-3 ทีอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้มันสามารถ stack ได้ไวมากขึ้น 7 ปีก็ได้ buff ตัวนี้มาอีกด้วยนั่นเองนะแถมว่าลดปริมาณคีแล้วก็เบิ้ลได้ดีโคตรๆบวกกับว่าอันนี้นะอันนี้สำคัญเลยนะมันมีการันตีเบิ้ลได้อีก1ทีตอนที่เข้า turn มา turn แรกด้วยนั่นเองแล้วเท่ากับว่าใน1 turn แรกที่ออกมาเนี่ยสามารถเบิ้ลได้สูงสุดถึง 5 ครั้งเลยนั่นเองนะครั้งแรกจากไม้ตายครั้งที่ 2 จากการันตีที่เปิดแอนิเมชัน turn แรกออกมาครั้งที่2เนี่ยครั้งที่ 3 มาจาก 17 คีครั้งที่ 4 มาจาก 20 คีและครั้งสุดท้ายมาจาก Potential นั่นเองเท่ากับว่าถ้า turn แรกเนี่ยเปิดตัวมาเวอร์วังอลังการเลยเนี่ยเราก็สามารถเบิ้ลไม้ตายได้ถึง 5 ครั้งแล้วก็ stack ได้แบบเวอร์วังอลังการโคตรๆใน turn แรกเลยนั่นเอง ซึ่งแน่นอนนะว่าพอหมด turn แรกเนี่ยไอโอกาสไอการันตีเบิ้ลตัวนี้หายไปก็เท่ากับว่าหลังจากนี้เราจะเหลืออีก4ครั้งนั่นเองนะก็โดยรวมก็ถือว่าก็ยังดีอยู่ดีเลยเว้ยก็เท่ากับว่า turn แรกเนี่ยสามารถออกมาแล้วก็ยืนถึกทนได้แล้วก็ตั้งไข่ตัวเองได้แบบว่าสบายเลยสามารถออกมายืน stack ได้ดีโคตรๆเลยนั่นเองนะเหมือนให้มองในกรณีเหมือนโกเมกที่ว่าออกมายืนตำแหน่งหนึ่งได้มีการมีลด damage อะไรเงี้ยมันก็เลยยืนได้หน่อยนึงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมไอ้เจ้านี่ก็ทำได้แบบนั้นด้วยนั่นเองถือว่าแก้ไขจุดอ่อนได้ดีโคตรๆเลยนั่นเองนะต่อในส่วนของไม้ตายนะแน่นอนว่าไม้ตายก็อัปเกรดนะจากเดิมเนี่ยเป็น stack 20% ซึ่งเราก็เคยบ่นกันแล้วว่ามัน stack ช้าโคตรๆก็ได้อัปเกรดทั้งท่าเล็กและท่าใหญ่เป็น 50% นั่นเองนะให้มองว่าโกเมกเนี่ยคุณเห็นโกเมกมัน stack attack ในท่าใหญ่ครั้งเดียวไวขนาดไหนไอ้นี่มันท่าเล็กท่าใหญ่มันก็ไวยิ่งกว่านั้นขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่า stack กันหูดับตับไหม้ตาเหลือกกันโคตรๆไปเลยว่า turn แรกได้ 4-5 ที turn ต่อมา 3-4 ทีก็เรียกได้ว่า stack กันแบบแป๊บๆก็ดูแลตัวเองได้ไม่ต้องสนเรื่องลด damage แล้วก็เท่ากับว่าถ้าคุณเห็นโกเมกมันผมจะเอาโกเมกมาเป็นมาตรฐานในการเรื่องของ stack แล้วกันเพราะว่ามันใกล้เคียงกันนิดนึงก็คุณเห็นโกเมกสามารถ stack defense เป็นล้านได้ไวขนาดไหนไอ้นี่ก็จะได้ไวมากกว่านั้นไปอีกนะอย่าลืมผลพวงจากการที่เราเก็บบอลเสริมไปอีกเราก็จะมีAttack Defense ที่มันมากขึ้นไปด้วยนั่นเองนะโดยรวมก็คือร่างแรกนี่ก็คือเก่งแบบเก่งเวอร์ไปแล้วนะสามารถเล่นได้แบบไม่น่าตะขิดตะขวงใจเลยนั่นเองจาก passive ตรงนี้ทั้งหมดแล้วก็รวมกับไม้ตายด้วยนั่นเองอ่ะในส่วนของการรวมร่างนะอันนี้ยังไม่เห็นว่าเขาทำเหมือนเดิมไหมเพราะว่าเดิมทีก็จะเป็น turn 4รวมร่างได้เลยนั่นเองนะก็รอดูอีกทีว่าจะอัปเกรดตรงนั้นไหมหรือว่าอะไรยังไงก็ค่อยว่ากันไปนะฮะมารวมร่างเป็นโกจิต้านะฮะตั้งต้นนะฮะติดตัวเลยก็จะมีลด damage 77% เป็นระยะเวลา1 turn หลังจากที่รวมร่างมาเป็นร่างนี้มี Attack Defense ตั้งต้นที่ 300% ทุกๆบอลได้คีย์บวก2เหมือนเดิมตีทะลุสีนะฮะการ์ดอแล้วก็โอกาส 50% เป็น cri มีการันตีไม้ตาย2ไม้ตายได้4 turn แรกที่ออกมาสุ่มเปลี่ยนบอลให้กลายเป็นบอลรุ้งทุกๆบอลที่เก็บได้ Attack เหมือนเดิมนะจาก 10% สูงสุดที่ 77 เป็น 100% นะสูงสุดแล้วก็ทุกบอลรุ้งก็ได้ลด damage เพิ่มขึ้นแล้วก็โอกาส cri อีก 10% ตามจำนวนบอลรุ้งที่เก็บถ้ามีการใช้ Active Skill หรือมีคีเต็มเนี่ยก็ได้ Attack เพิ่มอีก 50% ถ้าตัวละครตัวนี้โดนโจมตีจะได้ลด damage อีก 50% ใน turn ตอนที่เลือดน้อยกว่า 50% 1 ครั้งแล้วก็ถ้าโดนไม้ตายเนี่ยก็จะมีโอกาส 70% สวนไม้ตายได้นะเป็นการ nullify แต่ว่าถ้า เราเจอกับศัตรู1ตัวแล้วศัตรูเนี่ยเลือดต่ำกว่า 50% ก็จะการันตี Nullify ให้เราทีหนึ่งด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของไม้ตายท่าเล็กเป็น Massive Attack 100% และเพิ่ม Defense 50% 1 turn ส่วนในท่าใหญ่ก็จะเป็น Stack Attack Defense ระดับ Massively 4 turn นั่นเองนะครับรวมๆก็จะเป็นประมาณนี้ก็เรียกได้ว่าอัปเกรดมาได้เวอร์วังอลังการยิ่งกว่าครั้ง ที่เป็นร่างแรกด้วยแน่นอนนะมันก็ต้องเก่งกว่าเพราะรวมร่างใช่ไหมเรามาเจาะกันทีละจุดเลยแน่นอนว่าลด damage 77% นี่ก็สำคัญนะ turn แรกเนี่ยฆ่าไม่ตายโคตรๆเลยต่อมาก็คือเรื่องของตีทะลุสีโกจิต้ามีทะลุสีอยู่แล้วอันนี้จุดที่เด็ดอีกอันเลยก็คือการออแบบถาวรนั่นเองแล้วก็ถือว่าดีมากๆด้วยนั่นเองเพราะว่า ตัวละครตัวนี้นั้นมันมีเรื่องของการลด damage ผ่านการเก็บบอลรุ้งอะไรต่างๆมาด้วยแล้วก็มีเรื่องของเลือดน้อยเข้า turn มาโดนตีแล้วเลือดน้อยอะไรก็มีลด damage ด้วยพอมีการ์ดด้วยก็จะถึกโคตรๆด้วยอันนี้ยังไม่รวมกับผลพวงจากการ stack มาในร่างแรกด้วยนะฮะถ้าคุณ stack ร่างแรกมาดีขนาดไหนไอ้ร่างนี้ก็จะอึดถึกทนซะยิ่งกว่านั้นไปด้วยนั่นเองแล้วก็มีโอกาส cri 50% มีทั้งทะลุสีและมีโอกาส cri แล้วก็เลยทำให้ตัวละครนี้แทบจะไม่ต้องเดิน cri มาเลยก็ได้ในสำหรับคนที่ปลดทางแล้วก็การันตีไม้ตายนี่ก็เป็นการ buff ครั้งยิ่งใหญ่เหมือนกันนะเพราะว่าเดิมทีเนี่ย ไอการเบิ้ลไม้ตายของโกจิต้าเนี่ยมันเป็นโอกาส 50% ซึ่งแน่นอนว่าเราก็บ่นกันประจำว่ามึงไม่ค่อยจะเบิ้ลเลยนะไอ้ห่าอะไรอย่างเงี้ยฮะก็กลายเป็นว่าการันตีเบิ้ลไปแล้วนั่นเองก็ถือว่าดีโคตรๆไปด้วยแล้วก็ส่องไม้ตายซึ่งแน่นอนว่าอันนี้เป็นอะไรที่ดีโคตรๆถึงแม้ว่าจะส่องแค่ใน turn ที่ตัวเองยืนอยู่เท่านั้นมันก็ดีแน่นอนอยู่แล้วเพราะเราเคยพูดกันอยู่แล้วว่าการ nullify ไม้ตายหรือการสวนไม้ตายเนี่ยมันจะไม่มีประโยชน์อะไรในเมื่อเราไม่รู้ว่ามันยิงตรงไหนถูกไหมล่ะแต่เมื่อก่อนเนี่ยเป็นการไม้ตายสุ่มเดาตอนนี้เราก็สามารถส่องแล้วก็เอาตัวละครตัวนี้ไปสวนไม้ตายได้ด้วยนั่นเองนะหรือก็คือเอาตัวที่มันถึกๆใน turn ไปวางตำแหน่งได้ก็ดีโคตรๆด้วยนั่นเองนะแล้วก็ยังมีเรื่องของการเปลี่ยนบอลรุ้งแน่นอนว่าตัวละครตัวนี้นะมันหิวบอลรุ้งระดับหนึ่งเพราะว่าต้องการลด damage ตรงนี้กับโอกาส cri เพิ่มเติมเลยผมมองว่าลด damage สำคัญกว่าบอลรุ้งเนี่ยต้องหาคนส่งให้มันสักนิดหนึ่งนะซึ่งก็ยังดีว่ามันมีเปลี่ยนบอลให้มันอยู่2 turn ตั้งแต่ที่มันเข้า turn มานั่นเองก็ถือว่าโอเคนะนิดนึงนะหลังจากนี้ก็คงจะต้องดูแลตัวเองเรื่องบอลลุงนิดนึงแต่ก็ต่อให้ไม่มีลด damage เนี่ยถ้าคุณ stack ในร่างแรกมาดีๆก็ถือว่าทนโดนตีได้ดีโคตรๆเลยนั่นเองนะบวกกับเรื่องของการโดนไม้ตายก็มีโอกาส nullify ด้วยนะซึ่ง nullify นี่ก็อัปเกรดนะจากเดิมเนี่ย 50% เป็น 70% ก็ทำให้มันเก่งโคตรๆเลยในแถมมีการันตี nullify ด้วยถ้าศัตรูเลือดน้อยแต่สำคัญนะไอเนี่ยมันใช้ได้ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะฮะแล้วก็เงื่อนไขนิดนึง และจุดที่เด่นอีกจุดหนึ่งเลยนั่นก็คือไม้ตายใหญ่นั่นเองนะเพราะว่าไม้ตายใหญ่เนี่ยเขา massive นะฮะ massive 4 turn ให้มองเหมือนโกไคโอนะ turn แรกออกมายิงว่าแรงแล้ว turn ถัดไปนั้นแรงยิ่งกว่าเดิมนะแล้วก็ถึกมากกว่าเดิมด้วยนั่นเองก็เลยกลายเป็นว่าในร่างรวมร่างนี่ก็คือ perfect แล้วนั่นเองนะก็เก่งเก่งแบบเก่งเก่งเลยแถมมีเรื่องของ Attack เพิ่มอีก 50% ตอน cri เต็มหรือ Active Skill นี่ก็เล่นได้อย่างโคตรจะง่ายเลยนั่นเองนะรวมๆแล้วก็คือเก่งเก่งแบบโอ้ยิงเป็นหลัก 10 20 30 ล้านได้อย่างสบายๆเลยนั่นเองนะมีการันตีเบิ้ลมีโอกาส cri มาให้ไม้ตาย stack 4 turn turn นี้เก่ง turn ถัดไปโคตรเก่งมีเรื่องลด damage ตอนเลือดน้อยมีการันตีสวนมีสวนก็เรียกได้ว่ามันครบองค์ทรงเครื่องโคตรๆเลยก็คือเก่งโคตรๆก็เรียกได้ว่ามันมา buff ทีมลิงอย่างที่เราคาดหวังกันเลยนั่นเองนะนอกจากทีมลิงเนี่ยก็สามารถไปเล่นได้ด้วยนั่นเองนะแต่ข้อเสียเนี่ยมีแน่นอนนะนั่นก็คือเรื่องของ cri นะฮะเพราะว่าแน่นอนว่าด้วยความที่เป็นลิงตัวเนี้ย การที่จะเอาไปเล่นในทีมอื่นเนี่ยลิงก์คีมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อาจจะต้องส่งบอลให้มันเยอะๆสักนิดนึงนะไม่งั้นก็จะเล่นลำบากนิดนึงนั่นเองนะอันนี้ก็เป็นข้อเสียที่หนึ่งที่ใส่มาก็แล้วกันก็เดี๋ยวตัวละครมีข้อดีเกินไปเดี๋ยวโดนหาว่าเอื้อยเดี๋ยวเราก็อวยอยู่แหละ <laughs> อันนี้ยอมรับตรงๆเลยอะประมาณนี้ฮะก็ร่างลิงก็คือเก่งโคตรๆต่อกันในร่าง God นะฮะร่าง God นี่ก็แน่นอนนะในความสามารถนี่ก็จะเหมือนกันนะเรื่องของลีกก็เติมคีบวกหนึ่งมาส่วนความสามารถตั้งต้นเนี่ยก็จะเหมือนของร่างลิงเลยนะก็คือมีลด damage ตั้งต้นมีการันตีเบิ้ลมีคีให้มีการอ7 turn มีตั้งต้นเท่ากันมีเก็บบอลเหมือนกันมีโอกาสคีเหมือนกันจากบอลลุงมี17คี20คีเหมือนกันนั่นเองนะก็เรียกได้ว่าร่างแรกเนี่ยเก่งเหมือนกันเลยนั่นเองถ้าคุณมองว่าลิงเจ๋งยังไงไอ้เจ้านี่ก็เจ๋งอย่างนั้นเหมือนกันส่วนไม้ตายก็เป็น stack เหมือนกันนะผมถึงได้ย้ำเลยครับว่าร่างแรกเนี่ยมันเหมือนว่าก๊อปวางกันเลยก็แล้วกันนะจับวางกันไปเลยก็คือร่างแรกมันดีเหมือนกันนั่นเองก็ถือว่าขอพูดในแง่ของร่างแรกเร็วๆก็แล้วกันก็คือตัดไปเลย <laughs> เร็วพอไหมล่ะ มาต่อกันในร่างรวมฮะแน่นอนว่าเราก็ต้องข้ามมาที่ร่างรวมนะเพราะร่างรวมเนี่ยจะเป็นจุดที่แตกต่างกันที่สุดเลยนั่นเองนะหลังจากรวมร่างเป็นร่างบูจะมีติดลด damage 77% 1 turn นะแล้วก็ตั้งต้นที่ 300% ทุกบอลก็ได้คีบวก2เหมือนกันนะตีทะลุสีการ์ดอโอกาส50ติดคริโอกาส30ในการหลบแล้วก็เปลี่ยนบอลม่วงให้เป็นบอลรุ้ง4 turn แรกเนี่ยจะเปลี่ยนบอลให้กลายเป็นบอลรุ้งที่ไม่ใช่บอลสีม่วงเก็บบอล 10% ต่อจำนวนบอลที่เก็บสุดที่ 100% บอลรุ้งได้โอกาสคีแล้วก็โอกาสหลบเพิ่มอีก 10% ถ้าเก็บบอลได้มากกว่า 7 ขึ้นไปก็จะเบิ้ลไม้ตายทีนึงถ้ามีคีมากกว่า 20 ตอนตีก็ได้เบิ้ลไม้ตายทีนึงด้วยแล้วก็ทำกด Active Skill หรือคีเต็มก็ได้ Attack อีก 50% ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็เมื่อทำการโจมตีเนี่ย <coughs> กระสะอึกกันเลยทีเดียวจะโจมตีเป็น Critical เลยทันทีถ้า when enemy ถ้าศัตรูมีเลือดมากกว่า 50% นั่นเองแล้วก็การันตีเบิ้ลไม้ตายด้วยทีหนึ่งก็คือเข้า turn มาตี turn แรกก็เบิ้ลเลยนั่นเองนะแล้วก็เมื่อตัวละครโดนโจมตีก็จะทำการหลบแบบการันตีเลยถ้าเลือดเราต่ำกว่า 50% นะในส่วนของไม้ตายก็จะเหมือนของร่างลิงเลยนั่นเองก็เรียกได้ว่าความสามารถตรงนี้ก็ใกล้เคียงกับลิงนะเก่งแบบลิงเลยแต่ต่างกันนิดนึงตรงที่ว่าตัวละครตัวนี้จะสามารถเปลี่ยนบอลได้แบบตลอดกาลเลยนั่นเองแล้วก็เปลี่ยนในเรื่องของลิงเนี่ยมีลด damage มีสวนไอ้เจ้าหมอนี่ก็จะกลายเป็นตัวละครสายหลบนั่นเองนะแล้วก็มีเบิ้ลที่มากกว่าลิงด้วยนะก็รวมๆก็คือเหมือนลิงที่ เบิ้ลได้มากขึ้นแล้วก็มีหลบได้ด้วยนั่นเองนะก็เรียกได้ว่ารวมๆก็คือในแง่ damage อาจจะเหนือมากกว่าลิงแล้วก็ความหลากหลายของทีมก็ไปได้ดีมากกว่าลิงแต่โดยรวมในแง่ของความเก่งเนี่ยก็ถือว่าเก่งในระดับที่ใกล้เคียงกันมากๆเลยนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการ EZA ที่สมกับการรอคอยของพวกเราจริงๆถึงแม้ว่าจะมาช้าไปนิดนึงแถมก็น่าจะเป็นตัวละคร2ตัวที่เอามาแบกแคท ด่านยากอย่างจีเรนที่ว่าต้องใช้ Power Beyond นั่นเองสองตัวละครตัวนี้ก็พร้อมที่จะไปแบกพวกคุณแล้วนั่นเองสามารถไปเล่นในคอนเทนต์ยากๆปัจจุบันได้อย่างไม่น่าสะกิดห่วงใจบวกกับความเท่ความให้อะไรต่างๆของมันก็ถือว่ามาได้สมความปรารถนาของพวกเราแล้วนั่นเองนะครับก็ถือว่าประมาณนี้แล้วกันครับกับ สำหรับการส่องความสามารถคร่าวๆของเจ้า 7ปี EZA นั่นเองที่เหลือคงต้องรอว่าเกมจะอัปเดตให้เราไปเล่นพวกมันตอนไหนอีกทีนึงก็น่าจะช่วงเริ่ม part EX เลยอะไรประมาณนั้นแล้วก็เดี๋ยวเอาไปลองเล่นกันอีกทีตอนนั้นกันละกันแล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกับเจ้าตัวละครตัวนี้กันละกัน <laughs> สนุกแน่นอนเลยตัวละครมันเจ๋งขนาดนี้ก็คลิปการส่อง skill ก็ต้องจบกันแต่เพียงเท่านี้เลยแต่ก่อนจากลากันไปก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาพูดคุยแล้วก็มาคอมเมนต์แล้วก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันด้วยนะใครมีอะไรอยากติก็ซัดกันเข้ามาที่ช่องคอมเมนต์ได้เหมือนเดิมนั่นเองนะครับคลิปนี้ก็ต้องจบกันแต่เพียงเท่านี้แต่ก่อนจากลากันไปก็ขอบคุณทุกคนอีกรอบหนึ่งด้วยนะครับผมสำหรับกำลังใจดีๆจากทุกคนนั่นเองนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมติดตามกันไว้ให้ดีกันละกันไว้เจอกันใหม่ bye ไปครับผม